อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับอ่าวันนี้ก็นะครับจะมีในส่วนของอ่าไอเทมพ่อค้าลึกลับมาขายกันนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นไอเทมอะไรมาติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะก็มันจะมีตรงนี้นะครับผมให้เข้ามาที่อ่า Recharge นะครับนี่ครับจะเป็นอ่ากิจกรรมนะครับ Hot Sale นะครับเป็น Super Value นะมันจะมีกล่องนะครับกล่องเป็นกล่อง Ancient Relic Gift Pack นะครับก็จะมีหนึ่งกับสองมันจะเป็นกล่องกาชานะครับแล้วก็เอาไปเปิดรับในส่วนของชิ้นส่วนโบราณนะครับผมมาดูกันกล่องสีเทานะฮะกล่องสีเทาที่เป็นอ่า Select Ancient Relic Gift Pack หนึ่งนะครับกิจกรรมมีแค่เจ็ดวันนะราคาอยู่ที่สามสิบเหรียญแมวนะซื้อได้สูงสุดคือหนึ่งร้อยนะครับเปิดมาเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับก็การันตีเลยนะครับจะได้ Knowledge Card สามสิบ Oracle Dust สิบสองแล้วก็ Mola Coin ยี่สิบนะฮะแล้วก็ได้ Glistening Runestone หนึ่งถึงสอง ชิ้นแล้วก็ Mola Gold Coin ห้าถึงเจ็ด ชิ้นแล้วก็คุณมีโอกาสนะครับที่จะได้รับในส่วนของ Ultimate Ancient Relic Shard นะครับแล้วก็อ่า Random Purple Ancient Relic Shard นะครับแล้วก็จะมีการ์ด Rebellion Card นะครับการ์ดนี้นะการ์ดนี้คืออะไรเนี่ยการ์ดนี้เมื่อโจมตีเป้าหมายมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อให้ศัตรูเลือดไหลเป็นห้าวินาทีนะแล้วก็อ่าอ๋อ damage ตอนที่เรากระทำต่อศัตรูที่ติดสถานะ Bleeding เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฝากคู่มือได้ G บวกหนึ่งแล้วก็ปลดล็อกได้เลือดหนึ่งร้อยยี่สิบการ์ดนี้ไม่มีขายนะครับอ่าหรือจะเป็นในส่วนนี้ครับ Frostbite Symphony นะครับมันจะเป็นปีกนะครับปีกสองสีนะฮะหลังสองสีนะครับอันเนี้ย stat บวกสองทุกอย่างแล้วก็ Physical Pen สี่เปอร์เซ็นต์ Magical Pen สี่เปอร์เซ็นต์ ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เอ็ม นะอันนี้จะเป็นเซิร์ฟนะครับ Memory of Fate นะครับผมฝากคู่มือได้เลือดเก้าสิบด้วยกันนะฮะถือว่าดีนะครับอีกกล่องนึงเนี่ยมันจะเป็นกล่องที่ราคาแพงกว่าสองเท่านะจะเป็นหกสิบเหรียญแมวนะแต่ว่าของมันจะได้เยอะกว่านะครับก็คือเปิดมาเนี่ยคุณจะได้รับในส่วนของ Northern Card หกสิบนะ Oracle Dust ยี่สิบ Oracle Crystal สิบสองนะครับ Glittering Runestone เนี่ย สองถึงสี่ ชิ้นเลยนะฮะแล้วก็ Mola Gold Coin เนี่ย สิบถึงสิบห้า นะครับแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับในส่วนของ Ultimate Ancient Relic Shard นะครับแล้วก็อ่า Random Purple Ancient Relic Shard อันนี้มันก็คืออ่าจิ๊กซอว์ครับจิ๊กซอว์ Ancient Relic อะครับ แล้วก็ Rebellion Card เหมือนกัน แล้วก็ อ่ะเหมือนกันครับ Force Five Symphony ประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ มาเปิดดูกันได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ที่เหลือก็เป็นกิจกรรมเหมือนเดิม แล้วก็ สำหรับอ่า limited purchase นะครับ limited purchase เนี่ยอย่างที่บอกครับ ตั้งแต่อัปเดต patch ใหม่ขึ้นมาไอ้กล่องสี่กล่องเนี่ยมันจะไม่ได้วนมาทุกสัปดาห์เนาะมันจะมีขายทุกสัปดาห์เลยนะครับ สัปดาห์หนึ่งมันก็ออกมาขายสี่กล่องไงแหละแต่ว่า ไอ้กล่องสี่กล่องเนี่ยมันจะวนลดราคากันสังเกตไหมอ่า สำหรับสัปดาห์เนี่ยในส่วนของ Premium Gear Gift Box เนี่ยมันจะลดราคาเหลือแค่แปดเหรียญนะครับ Premium Gear Gift Box เนี่ยมันคืออะไรครับมันเปิดมาเนี่ยจะได้รับในส่วนของพวกอ่าอุปกรณ์ตีบวกกับพวกอีลูโอลิอย่างที่สิบห้านะ Ancient Material Selection Chest นะครับเปิดห้ากล่องจะได้รับในส่วนของ Golden Blade of the Sea ก็เป็นอ่าเหรียญที่เอาไว้แลกในส่วนอุปกรณ์โบราณนั่นเองนะฮะ ถ้าเป็นสัปดาห์นี้มันจะลดราคาเหลือแปดที่เหลือก็ราคาเท่าเดิมครับพวก อ่ากล่อง rune นะครับ พวกอ่า Enchant อ่า Orb Mail แถวสี่นะครับ หรือจะเป็นพวกอ่า Oracle Crystal อาวุธ Oracle Crystal นั่นเองนะครับประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับ Hot Sale นั่นเองนะฮะ สำหรับรอบนี้ก็จะมีสองกล่องนี้เพิ่มเข้ามานะฮะอ่ะโอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับก่อนแล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้นะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ